พี่น้องเอ๋ยใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงต้นต้นคล้าเพิ่นว่านะคะ หรือว่าถ้าภาษาอีสานเฮาก็สิเอิ้นต้นข่าว่าซั่นเอาไว้สานกระติบข้าวเพิ่นว่า สาวน้ำยืนเคยเห็นกระติบข้าวที่เฮ็ดจากต้นข่าอยู่ค่ะพี่น้อง แต่เพิ่งเคยเห็นต้นของเขานะคะ ว่าเป็นแบบนี้เฮาก็เห็นนี่ล่ะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตบุ้ย <laughs> เทื่อแรกในชีวิตว่าซั่นมาเห็นเพิ่นปลูกพี่น้อง ปลูกไว้เพื่อสานกระติบข้าวเพิ่นว่า เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิพาไปถามเบิ่งแม่นปลูกจั่งใดเกาะแม่นเฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งมาเป็นกระติบข้าวจากต้นคล้านะคะ เดี๋ยวตามมาเบิงมาอ่อนซ่อนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะเจ้าของปลาข่านะคะ เอาไว้สานกระติบข้าวว่าซั่นเนาะอ่าชื่อคุณบุญโฮมเด้เนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
จ้าอยู่บ้านหยังนะคะนี่
บ้านนาจานค่ะ
บ้านนาจารตำบล
นาเยียค่ะ
ค่ะอำเภอ
อำเภอนาเยีย
จ้า
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ปลูกต้น
ต้นคล้า
ต้นคล้า บ้านเฮาเอิ้นต้นข่าบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ปลูกไว้เพื่อ
สานกระติบข้าวค่ะ
ค่ะเฮ็ดหยังได้แหน่คะนอกจากกระติบข้าว
สานกระด้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ สานกระด้งสาน
สานได้หลายอย่างอยู่ค่ะ ตอนเฮ็ดเป็นกลุ่มนั่น เพิ่นสานโคมไฟก็ได้
อ๋อเหรอคะ
สานกล่องกระดาษเช็ดชู่ก็ได้
บ่คะคือคือเพิ่นอยู่ในกลุ่มหมายความว่าจั่งใดคะ
กลุ่ม โอท็อป ค่ะ
อ๋อมีกลุ่มจัดตั้งกลุ่ม โอท็อป
ค่ะ
โดยการปลูกต้นข่า
ต้นคล้าค่ะ
ไว้ไว้เฮ็ดไอ้กระติบข้าวแหน่กระด้งแหน่จั่งซี้บ่คะ
จ้ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าเป็นไปเป็นมาจั่งใดไปเริ่มรู้จักต้นข่านี่อยู่ไสคะ
อันที่แรกแรก อั่น แม่พยาบาลเพิ่นอยู่หนองคายนะค่ะ เพิ่นมาเพิ่นพาสาน
ค่ะ
ก็เลยได้สานนำเพิ่น
ค่ะ
แต่ว่าคล้าก็บ่มีก็ได้ไปหาซื้อเอา
อ๋อบ้านเรามีบ่จริงๆแล้ว
บ่ทันมีค่ะแต่กี้
แถวบ้านเรานี่บ่มี
บ่ค่ะ
ไปเบิ่งอยู่ไสบัดตานี้ไปซื้อมาจากไสคะ
เอามาแต่บ้านลูกอึ่ง
อยู่แถวใดบ้านลูกอึ่ง
เขตพิบูล
พิบูลมังสาหาร
จ้ะ
อ๋อเหรอคะแล้วไปซื้อมาจั่งใดคะเอาเอาแบบใดมาขยายพันธุ์คะเวลาซื้อมาตอนซื้อมา
ตอนซื้อมาเพิ่นก็ขายเป็นลำ
เป็นลำ
ลำละสองบาทค่ะ
ลำยาวๆนี่บ่คะ
จ้ะ
เอาส่วนใดของเขามาปลูกคะ
เอาส่วนขอมันนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อข้อนี้ได้
จ้ะ
เอาสมมุติว่าต้นนี้ตัดจั่งใด
ตัด ตัดออกก็เอา ตอนี่ไปปลูกค่ะ
ปลูกได้เลยบ่คะต้องชำบ่
ชำซะก่อนก็ได้ค่ะ คันมันแก่แรงมันก็ออกรากนำก็เอาไปปลูกได้เลยค่ะ
อ๋อถ้าแก่เขาจะออกหากออกหม่องหม่องคอตานี่แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อ๋อถ้าแดงแสดงว่าลำนี่นี่
มันบ่ทันแก่แรงค่ะพวมพวมพอสานค่ะ
เราจะได้ เราจะเอาไปปลูกได้บ่คะส่ำนี่
มันก็เอาไปชำซะก่อนนะค่ะ มันบ่ทันแก่ปานใด
ต้องให้มีหาก
จ้ะ
เราแสดงว่าลำหนึ่งนี่เราปลูกได้จักจักหลุมคะนี่
หลุมเดียวค่ะ
หลุมเดียว
จ้ะ
ถ้าปลูกหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งก็ใส่ต้นหนึ่งแบบนี้บ่คะ
แล้วแต่ค่ะ ใส่สองใส่สามก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอใส่สองใส่สามก็ได้
จ้ะ
แต่นี่ต้นกำลังพอดีสานบ่
จ้ะ จ้ะ
สมมุติว่าเราปลูกเอ้าถ้าเราเอามาเนี่ยเราปลูกจักเดือนจักปีคะเราจะเอามาสานได้
เป็นปีพู้นนะค่ะ
ฮะ
เป็นปีพู้นค่ะ
ขวบปี
จ้ะ
จังเอามาสานกระติบได้
จ้ะ
นี่นี่พ่อพ่อแล้วบ่คะพ่อสานแล้วบ่คะ
พอแล้วค่ะม่วนนี้
พอดีบ่คะ
ค่ะ
ใส่เบิ่งถ้าสมมุติว่าเราสิสานเราต้องเฮ็ดจั่งใดคะตัดตัดได้บ่คะ
ตัด ตัดค่ะ
ตัดให้เบิ่งได้บ่คะตัดจั่งใด <laughs> ตัดให้เบิ่งได้บ่คะว่าซั่นโอ้แสดงว่าเราตัดต้นออกไปต้นใหม่เขาก็เกิดบ่คะ
แม่นค่ะ
เขาจะออกหน่อคือหน่อไม้นี่เนาะ
จ้ะ
อ๋อเขาบุแสดงว่าปลูกเทื่อเดียวบ่คะหรือจั่งใดโอ้ตัดแบบนี้เลย
ตัดแบบนี้ค่ะ
ตัดแบบนี้เฮ็ดจั่งใดคะกะค่ะทั้งปลาย
ก็จิกออกค่ะ
อ๋อทั้งปลายเอาแบบนี้แสดงว่าข้อที่เหลือนั่นสามารถเอาไปชำได้บ่คะ
เอาต้น ได้ค่ะ
อ๋อใส่เบิ่งหยิบปลายมาก่อนจ้ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะข้อที่เหลือนี่เราตัดจั่งใดคะบัดนี้เอาไปชำ
ตัด อั่น ใบออกค่ะ
อ๋อค่ะ
พร้าก็บ่เข้า บ่เข้า <laughs> ก็ไปเสียบไว้เลยค่ะ
นี่บ่ชำไป เสียบในดินเลยก็ได้
มันแตก จ้ะ
หรือว่าเอาใส่ถุงดำบ่
บ่ค่ะ เสียบไว้ดินเลยค่ะ
เสียบไว้ดินเลย
ค่ะ
ชำแบบนั้นรดน้ำ
เอาเฟืองปกจักหน่อยค่ะ
เอาเฟืองกลบไว้
จ้ะ
โดนปานใดเขาจั่งจะอ่าออกหากคะ
ก็สามสี่เดือน
โอ้ชำนานขนาดนั้นเลยบ่คะ
ซามเพิ่นสิปลง
<laughs> สามสี่เดือนว่าซั่นจั่งเอาไปปลูกได้
จ้ะ
เอาไปปลูกก็ต้องเป็นปี
แม่น
จั่งจะเอามาสานกระติบข้าวได้
จ้ะ
ใส่เบิ่งลำเบิ่งหันที่ตัดมานี่บ่คะ
จ้ะ
แล้วเราได้ลำเขามาแบบนี้ต้องเอาไปเฮ็ดจั่งใดคะ
ตัดเป็นท่อนค่ะ
ค่ะยาวปานใดได้สองท่อนบ่คะนี่
ได้สองท่อนก็ได้หน่วยละร้อย
สองหรือสาม
สองท่อนค่ะ
สองท่อนแม่นบ่ฟันใส่นี่บ่ <laughs> ฟันใส่นี่บ่ว่าซั่นเอาออกมาเบิ่งกันเนาะจ้ะนี่นะคะเพิ่นจะตัดโอ้ต้องคืบสอง
จ้ะ
สามคืบ
สามคืบ
โอ้เอาสามคืบสามคืบกว่าๆพี่น้องแสดงว่าได้สองบ่คะแบบนี้ได้บ่
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อได้สองค่ะประมาณสามคืบบ่คะ
จ้ะ
สามคืบกว่าๆแล้วเฮ็ดจั่งใดอีกคะ
มันก็มาจักเอาค่ะ
โอ้โอ้หลายขั้นตอนขนาดพี่น้องค่ะ
หลายขั้นตอนซามสิได้เป็นหน่วย
ค่ะนี่คือจัก จักข่าเนาะ
จักค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง จักข่า
จักแล้วก็มาลอก
ลอกออก อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้
เอาแต่เปลือก จ้ะ
อืม จ้ะ ค่ะ โอ้ พี่น้อง ต้น
แต่คันผู้ใดลอกบ่เป็นก็บ่ลง
เอ้า อันนั้นทิ่ม
ทิ่มค่ะเอาแต่แบบนี้
เดี๋ยว อันเอาแต่เปลือกเขาได้นี่
เอาแต่เปลือกค่ะ
แม่นบ่คือไม้ไผ่นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ
แม่น
คล้ายๆไม้ไผ่แต่เขาบ่แต่เขาบ่บ่คม แม่นบ่
คมคือกันอยู่ค่ะ
คมอยู่แม่นบ่ เหนียวแม่นบ่คะ
เหนียวค่ะ
เขาเหนียวพี่น้องเอาแต่เปลือกเด้พี่น้อง
เอาแต่เปลือกค่ะ
เอาจักบ่เป็นนี่เฮ็ดบ่ได้เด้นี่ แม่นบ่เอาทิ่มเด้พี่น้องเดี๋ยวเด้อสาวน้ำยืนสิไปเก็บมาก่อน <laughs> นี่พี่น้องคะเพิ่นเอาทิ่มเด้ค่ะนี่นี่อันนี้เป็นเบาๆใส่เขาเนาะใส่เป็นเบาๆใส่ประโยชน์บ่ได้
มาหมด ใส่มันค่ะ บ่ค่ะ
เอาไว้ให้เขาเปื่อยเป็นปุ๋ย
แม่นค่ะ
อ๋อจ้ะนี่เฮาจะเอาแค่นี้
เอาส่ำนี้ค่ะ
ฮะ
จักอีกอันนึงบ้าง
ใส่เบิ่งเพิ่นว่าจักอีกอันนึงเบิ่งว่าซั่น
ผู้ใดจักบ่เป็นก็ดึง
บ่ได้แล้วเบิ่งฮ้อนแดดบ่นี่ฮ้อนแดดบ่เขาห่มบ่เอานี่จักแบบนี้เด้พี่น้องเบิ่งเด้อใส่ผ้า
มีดก็ได้ค่ะ
ค่อยๆกรีดลงไปแล้วก็บิดนิดนึงแม่นบ่
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่เป็นนำดอกเด้อ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำค่ะเอาคุณคุณฉีกสิเอามือมือกล้องเฮามื้อนี้ขี้คร้านถ่ายคลิปให้มาฉีก
ดึงเบิ่ง
เอา
ฉีกบ่เป็น
เอา
<laughs> คันสีกบ่เป็นก็บ่ลง
มันมันคือบ่บ่ลงมาฮอดข้างล่างบัดตอนนี้
เอาเอาเบิ่งเอาไหม
มันมันได้แค่นี้เด้อเอาเอาเอา
เอาไหมเอาไหม
เอา
ฉีกบ่ได้ฉีกบ่เป็น
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
สีกบ่เป็นก็บ่ลงเลยค่ะ
ห่วย
ฉีกบ่เป็นก็บ่ลงเพิ่นว่า
มันต้องมีจังหวะ
มันต้องขึ้นครูได้แนวนี้น่ะเนาะมันต้องฝากตัวเป็นครูบาอาจารย์นี่นี่
มันต้องมีจังหวะ มันต้องมีจังหวะเพิ่นว่า มันต้องมีจังหวะเอาเอาให้เพิ่นฉีกเอาให้เพิ่นฉีก
เอา เออบ่แม่นว่าผู้ใดก็สิดึงเอาเอาลองเบิ่งเอาที่เหลือนะเอาเอาบัดนี้อันนี้ผมดึงนี่เอา
โอ้ เอาฉีกเบิ่งเอาที่ที่เหลือเพิ่นจะฉีกได้บ่เบิ่งหันมือกล้องเฮ็ดบ่ได้พี่น้องนั่นว้าย
เอา เอา เอา
นั่น
เอา
นั่น
แนวนี้ก็เปลี่ยนใส่หลังของผม
บ่สำเร็จค่ะเอาทีมเอาทีมฉีกบ่เป็นก็บ่ได้พี่น้องแล้วหลังจากนั้นเฮาเฮ็ดจังไดคะได้ได้คือจังตอกเดี๋ยวเนาะเอาไปเฮ็ดจังไดคะบัดตานี้
พอสำ
แต่อัน
เอาเหลาอีก
ขีดหลังค่ะ
กรีดหลัง
จ้ะ
โอ
มัน้ต้องมีตังดึงค่ะ
กรีดหลังเพิ่นเอิ้นมาพี่ก็ได้มาไปนี่นะคะพี่น้องคะนี่นี่นี่กระติบที่เพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะเด้ออันนี้อาจจะนานแน่แล้วเนาะที่เฮ็ดไว้โชว์นี่เนาะ
เฮ็ดไว้ดน
คืออ่า
เฮ็ดไว้ใช้มัน
อันนี้เฮ็ดไว้ใส่นี่คือสิโดนโดนเติบนึงแล้วพี่น้องคะแต่ว่าที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้คือเฮ็ดนำบ่ทันแม่นบ่
จ้ะ
ออเดอร์สั่งเข้ามาคือ
เป็นสี่สิบห้าสิบหน่วยพู้น
เฮ็ดบ่ทันพี่น้องตอนนี้นั่นคือใบที่เพิ่นใช้งานแล้วนะคะน่ะใช้งานมาโดนแล้วบ่คะใบสองสามใบนี่
ตัวนี้ปีหนึ่งตัวนี้สองแล้วค่ะ
ใส่มาปีสองปีเขาทนแม่นบ่คะ
จ้ะทนค่ะทนกว่าไม้ไผ่
ทนกว่าไม้ไผ่โอ้ ทนกว่ากระติบไม้ไผ่พี่น้องเอาเอามาเบิ่งเพิ่นสาธิตนี่
ค่ะ
เขาเอิ้นหยังก่อคะนี่ กรีด
เหลาค่ะ
โอ้เหลาเหลาแบบนี้พี่น้อง เหลามีเครื่องเหลานะคะ เครื่องเหลานี่จะเป็นจั่งใดคะนี่เฮ็ดเองบ่คะหรือจั่งใด
เฮ็ดเอาเองค่ะ
โดยใช้มีด
ใบ มีด เครื่องตัดหญ้าก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้คันขูดแล้วมันก็ขีดหลังบ่ได้ค่ะ ต้องขีดหลังก่อน
เอาขีดหลัง ขีดหลังแบบนี้ก่อน โอ้พี่น้องค่ะ นี่เพิ่นเอิ้นว่า ขีดหลังติบ่
ขีดหลังให้มันเป็นลายค่ะ จั่งค่อยได้มาดึง
ขีดหลังให้เป็นลายแล้วก็มาดึง เหมือนกับเหลาเอาเอาเศษคมๆออกเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อ เขาก็จะได้จั่งใดคะบัดนี้
เพิ่น คันมันบ่เสมอกันก็สิมีของหลอม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หลายขั้นตอน
อ้อๆๆยังมีหลอมอีก
<laughs> แม่นค่ะ
ให้มันเสมอกัน
หลอมให้เส้นเสมอกัน
โอ้
กว้าง
ความกว้างความยาวแม่นบ่คะ
ความกว้าง
อืม ความกว้างสิได้เท่อกัน
ให้ให้มันเท่ากัน
ยามมาสานเขาก็จะงาม
จ้ะ
เป็นแถวเป็นแนวทอกันเนาะ โอ้ จะมีตัวหลอมแบบนี้นะคะ พี่น้อง จะมีขนาดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ สิเอา
ตัวนั้นคือ
ตัวนี้ตัวเหลา
ตัวนั้นตัวเหลา เหลาแล้ว
เราให้บางส่ำกัน
เหลาให้บางส่ำกัน
จ้ะ
แล้วก็เอามาขนาดความกว้างก็ต้องเอามา
เอามาหลอม
หลอมให้เท่อกันนำ
ค่ะ จ้ะ
เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ได้เส้นนี่แล้ว
ก็เอาไปตากแดดค่ะ
เอาไปตากแดด
ตากแดดให้มันแห้งคือแบบนี้ค่ะ
จักแดดคะนี่จั่งได้ส่ำนี้
สองสามแดดค่ะ
สองสามแดดให้แห้ง
ให้แห้งแล้วก็จั่งได้มาจุ่มน้ำแล้วก็สานค่ะ
ค่ะ จุ่มน้ำก่อน
จ้ะ
เราจั่งมาสานกระติบ
จ้ะ
กันจั่งจะเป็นกระติบแบบนี้
จั่งจะเป็นหน่วยแบบนี้
โอ้ พี่น้องคะ อันหน่วยละเท่าใดคะนั่นสานแล้วนะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ ตัวนี้สองร้อย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายขั้นตอนปานนี้
จ้ะ
ขายถูกเนาะ
ขายถูกกว่าหมู่อยู่ค่ะ
ขายถูกอีหลีพี่น้องคะ โอ้ นะบ่แม่นมาง่ายๆเลย ปลูกต้นข่านี่หลายปานใดคะ จักไร่อยู่นี่
ไร่กว่าๆค่ะ
โอ้ ทั้งสวนพู้นบ่คะ
แม่นค่ะ
พาพาไปชมแหน่ได้บ่คะ ปะ
ไปค่ะ
โทษนะคะที่ปลูกข่าอยู่ทั้งเบิดนี่ พื้นที่ประมาณหลายปานใดคะ
ไร่กว่าๆ
ประมาณไร่กว่าๆโอ้ นี่นี่จักปีนะคะ แปลงนี่
ตัวนี้ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองพี่น้องคะ เขาสามารถตัดไปเฮ็ดได้ตั้งแต่จักจักปีนะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแม่นบ่
จ้ะ
นี่เข้าปีที่สอง
จ้ะ
คือปลูกเทื่อเดียว
จ้ะ ปลูกเทื่อเดียว
เขา เขาจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
เราตัดออกเขาก็งอกขึ้นมา
จ้ะ
อันตัวปลูกในน้ำแบบนี้บ่คะ
ปลูกในน้ำก็ได้ เทิงโคกก็ได้อยู่ค่ะ
โอ้ ในน้ำก็ได้ทั้งโคกก็ได้ ตัวใดดีกว่ากัน
ได้ดีเบิดค่ะ
นี่น้ำมาเองหรือว่าเราตั้งใจให้เขามีน้ำคะ
น้ำฝนค่ะ
น้ำฝน แต่ว่าเขาบ่ตายแม่นบ่คะอยู่ในน้ำ
บ่ค่ะ บ่มี
ปลูกในน้ำก็ได้
บ่มีน้ำก็บ่ตายค่ะ ฝนมามันก็คืนค่ะ
อืม แต่มีน้ำแบบนี้ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังค่ะ เขาแฮ่งมักน้ำ
อ๋อ เขาแฮ่งมักน้ำ พี่น้องคะนี่ปลูกได้สองปี ก็คือตอนนี้ที่ตัดตัดนั่นตัดแล้ว
ตัดแล้วค่ะ
ตัดไปเฮ็ดแล้ว
แม่นค่ะ
เอาสิซะปีที่ผ่านมาที่เราปลูก ประมาณไร่เท่าใดนะ ไร่สองงานได้บ่
ได้อยู่ดอกค่ะ
ประมาณไร่สองงานเนาะ ประมาณไร่กว่าๆอ่า ประมาณไร่สองงานได้บ่คะ
ได้อยู่ดอกค่ะ
ได้อยู่เนาะ ประมาณไร่สองงานนี่เราตัดไปเฮ็ดปีที่แล้วนี่เราได้กระติบข้าวจักใบค่ะ
ปีที่แล้วได้หว่างร้อยอยู่ดอกค่ะ
ร้อย ร้อยใบ
ร้อยใบอยู่ดอกค่ะ
โอ้ พี่น้องค่ะ นี่หมายถึงเฮ็ดเป็นงานเสริมบ่คะ
จ้า ยามว่างจั่งได้สานค่ะ
อ๋อ เป็นงานอดิเรกเนาะ ยามว่างก็มาตัดไปตากไว้
จ้า
มีเวลาว่างก็มาสานแม่นบ่คะ
จ้า
ได้เป็นร้อยต่อปี
แม่นค่ะ
ใบละเท่าใดนะคะ
ใบละร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วแต่ผู้สิสั่งค่ะ
แล้วแต่ขนาดบ่คะ
จ้า แล้วแต่ขนาด
อ๋อ แล้วแต่ขนาด พี่น้องคะ ต้นคล้านะคะ ต้นข่าว่าซั่นบ้านเราเอิ้นแม่นบ่คะ
จ้า
ค่ะ เป็นแบบนี้ หน่อเขาก็จะงอกมาเรื่อยๆแบบนี้
แม่นค่ะ
มีตัดถิ้มแหน่บ่
บ่ได้ตัดหน่อถิ้มค่ะ ตัดแต่เอาตัวสิไปสานค่ะ
อ๋อ ตัดแต่เอาตัวไปสาน เอาต้นเขาก็เอา เอาไว้ในนี่เลยบ่คะ
เอาไว้ในนี้ เดี๋ยวเขาก็แตกแหนงขึ้นค่ะ
ฮะ ทิ่ม
ยอดมันน่ะ
ทิ่มยอดเขาน่ะนะ
นั่นค่ะ เห็นบ่กำลังแตก
ถ้าแตกแหนงขึ้นแบบนั้นเราสามารถเอาไปปลูกได้บ่คะ
แม่น
อ๋อ บ่ต้องชำก็ได้
บ่ซำก็ได้ เหยียบเหยียบใส่น้ำไว้จั่งซี้มันก็แตกขึ้นเองค่ะ
อุ๊ย พี่น้องคะ <laughs> ปลูกง่ายแม่นบ่
ปลูกง่ายอยู่ค่ะ
ถ้าต้องรดน้ำเขาตลอดบ่คะหรือจั่งใด ถ้าแม่นปลูกเทิงโคกบ่ได้ปลูกในน้ำแบบนี้
ก็ต้องรดน้ำอยู่ค่ะ
รดส่ำใดคะ แบบสัปดาห์ละจักเทื่อ
มันก็บ่ค่อยได้ปลูกไว้เทิงโคกเนาะค่ะ แนวปลูกไว้เลาะห้องน้ำ
อืม ๆ
ลางเที่ยอาบน้ำมันก็ไหลผ่านไป
แค่นั้นก็พอแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ คือบ่ต้องรดหลายก็ได้แม่นบ่คะ
แม่น
แต่ส่วนหลายถ้าเป็นไปได้ก็คือให้เขามีน้ำขังอยู่แบบนี้
แม่นค่ะ
ดีที่สุด
แม่นค่ะ
อ๋อ จ้ะจ้ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ผู้ใดคิดอยากปลูกบ่คะนี่ มาศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อคิดอยากปลูก เผื่ออยากเสริมรายได้โดยการสานกระติบข้าว บ่ค่อยเห็นแล้วเดะ บ่เห็นแล้วก็บ่รู้จักมาก่อนพี่น้อง สาวน้ำยืนเพิ่งเคยเห็นนี่นะคะ สวนคล้าค่ะ ต้นคล้านะคะ ไร่กว่าเด้อค่ะ อยู่หม้องนี้พี่น้องค่ะ บ่ได้ลงไปดอกเด้อค่ะ เพราะว่าในน้ำ <laughs> ให้ถ้าให้พี่น้องเบิ่งนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ พื้นที่ตะกี้บ่แม่นนาบ่คะหม้องนี้
ไร่นาค่ะ หว่านข้าวมันงามโพด มันล้มก็เลยเซาหว่าน
อืม ก็
ก็เลยได้คล้ามาปลูกค่ะ
อ๋อจ้ะ
ไปซื้อเพิ่นก็แพงแพงค่ะ
ลอง เอ้า กำลังสิถาม เอาสิ
<chuckles>
แล้วต้นพันธุ์ อ่า ต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาน่ะ เขาเจ้าขายจั่งใดคะ
บ่ บ่ได้ซื้อค่ะ อั่น ไปซื้อลำเพิ่นก็เอายอดมาซำเอา
อ๋อ ที่แรกนี่คือลองสาน
จ้ะ
โดยการไปซื้อต้นมาสาน
แม่น
บัดตานี้นำต้นเขานี่ก็จะมียอดติดมาอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
เอาต้นหนึ่งต้นหนึ่งเพิ่นขายจักบาทคะ
ต้นลำละสองบาทค่ะ
ลำละสองบาท โอ้ คือเป็นราคาแท้พี่น้องคะ ก็ด้วยความไปซื้อเพิ่นมาสาน
จ้ะ
บัดตานี้ก็เลย
เอาตามันมาซำปลูกไว้ค่ะ
เอา เอาตาหรือว่ายอดที่เราเอาถิ่มนี่เนาะ
แม่นค่ะ
แบบแบบคือเราเอาถิ่มลงในน้ำนี่แม่นบ่คะ
จ้ะ
เอามาชำปลูกเอง
ปลูกเองค่ะ
โอ้ ใช้เวลาโดนปานใดคะในการปลูกในการเฮ็ดหลายหม้องนี้
ก็ปลูก
ใช้เวลาเป็นปีบ่ในการปลูก
แม่น
โอ้ เทื่อจะเต็มแม่นบ่คะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ หลังจาก
ขยายไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
อ๋อ พอเรามียอดของเราเองเราก็ขยายไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ก็เลยได้ไร่กว่าตอนนี้ โอ้ พี่น้องคะ ลำละสองบาทเด้ค่ะ แล้วตอนนี้เราขายบ่ ถ้าสมมุติว่าเกิดพี่น้องอยากได้พันธุ์นำ
บ่ บ่ได้ขายค่ะ <chuckles>
บ่ขายบ่ <laughs> ยอดนี่เด้ที่เราตัดออกเนี่ย
อ๋อยอดอยากได้ให้อยู่ค่ะ แต่ว่าลำบ่ได้ขายค่ะ เอาไว้สานเอง <chuckles>
อ๋อ ลำบ่ได้ขาย แต่ยอดที่เราตัดออกนี่ขายอยู่แม่นบ่คะ เกิดเขาเจ้าอยากได้ไปชำปลูกเองอะนะ
ให้อยู่ค่ะ
ค่ะ เราจะขายจั่งใดคะ
บ่ได้ขายจักเทื่อค่ะ มีแต่ให้เพิ่นไปปลูกซื่อซื่อค่ะ
ก็ถ้าทางไกลเพิ่นอยากได้เด้บัดนี้ สิบ่ขายบ่
<chuckles> บ่เคยได้ขายจักเที่ยเลยค่ะ
<laughs> บ่เคยขาย
บ่รู้จักขาย <chuckles>
ก็จั่งมาติดต่อเอาเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่แบ่งปันไปแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ <chuckles>
โอ้ ใจดีอีกต่างหากพี่น้อง ซื้อเขาเจ้ามาลำละสองบาท ตัดยอดปลูกเอง
จ้ะ
ฮอดมื้อนี้ถามว่าลำที่เอามาสานกระติบข้าวแล้ว ยอดที่เราถิ่มน่ะ อันคนอื่นเอาไปชำปลูกได้เนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ถามว่าขายจักบาท บ่รู้จักสิขายว่าซั่นพี่น้อง
บ่รู้จักขาย <chuckles>
<laughs> เอาจะไปตั้งราคาเด้อ เผื่อมีพี่น้องอยากได้เนาะ ให้เพิ่นตั้งราคา พี่น้องก็จั่งติดต่อนะคะ ให้เพิ่นตัดส่งให้หรือจั่งใดก็จั่งว่ากัน เผื่อมีไผอยากปลูก อยากมาศึกษา อยากมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสาวน้ำยืนจะกลับมาอีกเทื่อนึงอยู่พี่น้อง ตอนเพิ่นสานกระติบข้าว มื้อใดสานนี่เอิ้นแหน่เด้อ
<chuckles> จ้ะ
<laughs> จ้ะ ไป ไปทางนั้นเฮา โทษนะคะ ที่เฮาปลูกข่านี่ปลูกง่ายบ่คะ
ง่ายอยู่ค่ะ
ถือว่าปลูกง่ายเนาะ เขามีโรคมีภัยหยังบ่
บ่มีโรคหยังค่ะ แต่ว่าคันมันแก่มันก็ตายเองค่ะ
แก่ตายเอง
ค่ะ
อายุส่ำใดคะเขาตาย
สองปีสามปีก็ตายค่ะ คันบ่ตัด
อ๋อ หมายความว่าถ้าเราบ่ตัดต้นเขาไปสานกระติบข้าวนี่ เขาจะตายลงเอง
จ้ะ แห้ง
เขาจะแห้งไปเลยบ่
จ้ะ
อ๋อ จ้ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ปีกว่านี่เราต้องมา
ต้องตัดค่ะ
ต้องตัดมาสาน
จ้ะ
อ๋อค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่บ่คะปลูกเขานี่
บ่ได้ใส่หยังค่ะ
เอาบ่
<chuckles>
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
ปลูกถิ้มไว้ปลูกถิ้มไว้ซื่อซื่อค่ะ
ปลูกถิ้มไว้ซื่อๆ ฮอดอายุเขาฮอดเวลาเขา
เขาก็งามเองก็
เขาก็งามเอง
ตัดไปสาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่ นี่ปีที่สองติบ่คะ
จ้า
ค่ะ ก็สามารถตัดได้เรื่อยๆ
จ้า
ปีต่อไปเราก็ตัดเอา เขาก็จะงอกหน่อใหม่ขึ้นมาจั่งซี้
ก็ต้องเบิ่งว่ายอดมันตัวใดเปลือกมันแก่ก็ตัดได้ค่ะ
อืมค่ะ
ตัวใดยังอ่อนก็จ่งไว้ ถ้าตัดเทื่อหน้า
อ๋อ เบิ่งเปลือกที่อยู่เทิงๆนั่นแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อ๋อ เขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้าแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
แสดงว่าแก่
จ้ะ พอตัดค่ะ
อ๋อ แก่แบบนี้เนาะ นี่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ลำนี้ได้แม่นบ่คะ
ได้ค่ะ ถ้าลำนี้บ่ทันได้นี่
อ๋อ จ้ะ ถ้า ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นแบบเขียวๆอยู่นี่บ่ทันได้
บ่ทันตัดค่ะเอาไว้ให้มันแก่
ต้องเบิ่งหม้องนี้เขานี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะนี่ ถ้าแก่แบบนี้ได้
จ้ะ
อ๋อ พี่น้องคะ นี่คือต้นคล้านะคะ ค่ะพี่น้องคะนี่ ปลูกอยู่เทิงโคกก็ได้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็ปลูกในน้ำ แต่ถ้าอยู่ในน้ำแฮ่งดีหลาย สังเกตลำเขาสิใหญ่เนาะหม้องหั้นเนาะ
แม่น
ใหญ่อวบกว่าทั้ง ทั้งเทิงนี่
เทิงโคกสิบ่ใหญ่ปานใด
อืม ค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่ผู้ใดที่อยากได้นะคะ อยากได้แนว อยากได้พันธุ์ ผู้ใดอยากสั่งกระติบข้าวจาก อ่า ต้นคล้านะคะ <laughs> ออเดอร์ล้นเนาะตอนนี้
จ้ะ
<laughs> เฮ็ดบ่ทันพี่น้องเบิ่งติล่ะ ฟังแล้วมีความสุขคือหยังนี่เด้ ผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิ่งหรืออยากศึกษาก็ติดต่อกับ อ่า คุณบุญโฮมได้นะคะ ก็มาออนซอนนำเพิ่นพี่น้อง จริงๆมาเอาคานำเพิ่น <laughs> มาเอาคาเจอค่าบ่ <laughs> นิดเดียวเนาะ ซื้อใกล้เคียงนิดเดียวเนาะจ้ะ
ค่ะ
ดีต่อใจเนาะหม่องนี้เนาะ มื้อใดสานกระติบข้าวเอิ้นแหน่เด้อ
จ้ะ
เอิ้นแหน่เด้อว่าซั่นนะคะ เอาขอบคุณหลายๆจ้ะที่แบ่งปันประสบการณ์หม่องนี้
<chuckles> ค่ะ
พี่น้องสนใจก็ติดต่อเดี๋ยวสาวน้ำยืนขอเบอร์โทรไปให้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามอยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ